ตลาดจีนชากแง้ว สวัสดีทุกคนพี่ต้าอยู่ศรีราชา จังหวัดชลบุรี สถานที่ที่ใกล้เคียงก็คือตำบลห้วยใหญ่พัทยา ขับรถไปแป๊บเดียว ตลาดจีนชากแง้วเนี่ยเป็นตลาดจีนที่มีอาหาร เยอะมาก เปิดวันเสาร์บ่าย 3ถึง3ทุ่ม เราควรจะไปช่วงแดดร่มลมตก อาหารการกินเยอะมากที่สุด โซนตรงนั้น และในวันเสาร์ที่เราต้องการจะเดินชิวๆในการที่เราจะเดินล่อนเล่พเนจรไปอยากหาของกิน ราคาย่อมเยาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารหนัก อาหารคาว อาหารหวาน อาหารโบราณ บ้าจ่างก๋วยเตี๋ยว ขาหมูขนมไอติม เยอะแยะมากมายเลยที่ตลาดจีนชากแง้ว เป็นตลาดที่มากกว่า 100 ปี ซึ่งเมื่อก่อนอดีตเนี่ยเคยเฟื่องฟูมากเลย แล้วตอนนี้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำให้คนไม่ว่าจะเป็นคนแถวชลบุรีเองพัทยาเองหรือคนต่างจังหวัด หลั่งไหลเข้ามาในช่วงของวันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์ของกินเยอะมาก ควรที่จะไปช่วงนี้ที่เราไม่ควรอิ่มนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราไปตอนอิ่มอ่ะ เราจะได้เห็นอาหารแล้วเราก็จะกินไม่ไหวไง ข้างหลังตลาดนะ มีโรงหนังด้วยนะ แล้วโรงหนังเนี่ยเป็นโรงหนังสมัยโบราณโบราณ เอาไว้รู้ว่านี่แหละ เป็นโรงหนังโบราณสมัยก่อนของ ชุมชนจีนชากแง้วแบบนี้นะ มีโอกาสแวะเวียน แล้วคุณจะอิ่มอร่อย อาหารเยอะมาก อ๋อ ใช่ใช่ ของโบราณสวยอ่ะ ดูดิ ของหายากเนี่ย อ๋อ แต่มันแห้งมาก
ไหว้องค์เจ้าแม่พิมพ์แล้วก็เรามีกระทงเงินกระทงทองเตรียมให้ท่านด้านในครับเชิญเลยครับ
ตลาดเขาอ่ะ
เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวท่าน
นี่ก็เอ็กซ์ต้ามาวันตรุษจีนเหมือนกัน
ทางด้านในครับเชิญเลยครับ
อันนี้ก็มีร้านคล้ายๆเมือง
จะกราบไหว้องค์เจ้าแม่ทับทิมแล้วก็ขอเชิญปีจอปีมะโรงปีฉลูปีมะแม่ แม่ทิมแล้วก็ขอเชิญด้านในครับเชิญเลยครับ
มากมายไก่กองว่ะ
แต่กลับไปต้องกินยา
ชากแง้วลาม่าโรงหนังนั่นเอง เอาไว้เป็นที่ระทึกนะคะทุกคน
ตรงนี้มันตรงไปไหน ไม่มี
สถานที่ที่เพกต้าไปเนี่ย มันน่าสนใจมากเลยนะ จะบอกให้ happy happy นะจ๊ะ weekend bye bye enjoy นะจ๊ะอย่าลืม subscribe ล่ะ